สวัสดีครับ อยู่กับผม Airwavy Official วันนี้นะครับผมก็จะมาอาสอนอาทำแอปออกแบบแอปนะอ่าไม่ได้เจอกันนานเลย หลังจากที่ผ่านลงคลิป Facebook นะ Facebook เล่าข่าวเนี่ยนะ หก วันเลยนะ ไม่ได้เจอตั้งนาน วันนี้วกเข้ามาใน Photoshop ครับ วันนี้ผมจะมาสอน Photoshop เป็น อี พี ที่ สิบเก้า นะ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนในการออกแบบ Application นะ โดย Photoshop นะ ปกติมันออกแบบออกแบบโดย เอ เอ็กซ์ ดี ได้นะ Adobe เอ็กซ์ ดี แล้วออกแบบโดยเป็นเอ่อไอที่มันเขียวตัวย่อมัน เอ ไอ อ่ะ เออ นะ มันก็ออกแบบได้เหมือนกัน วันนี้ผมก็จะมาสอนออกแบบใน Photoshop นะฮะ โอเค เราก็ตั้งชื่อก่อนนะ กด create new แล้วก็มันจะเป็นปรากฏหน้าต่างนี้มาเลย หรือว่ากดไฟล์ new ก็ได้เหมือนกัน มันจะอีกหน้าต่างหนึ่งนะ ใน Mac เครื่องผมเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน มันจะเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งนะ เราก็เลือกได้นะ มันก็คล้ายๆกันแหละนะ จี ยู ไอ เนี่ย โอเค กด name ครับ ตั้งชื่อเลยนะ ก็จะเป็น my my design app อ่า my design app เรียบร้อยนะ Application ด้วยเพื่อความหรูหราของชื่อ โอเค document type เนี่ยนะ เราก็จะปรับเป็นหน้าตาของของของอะไร mobile app design อ่าโอเค เราก็เลือกเป็น iPhone สิบ iPhone แปด iPhone iPhone แปดอะนะนะ แปดจุดหก แปด Plus นะ iPad Pro iPad Air Android หนึ่งแปดศูนย์ พี อ่า Microsoft Surface Pro Surface สาม นะ iPhone ห้า iPad mini หลายอันเลยโอ้มี Apple Watch ด้วยนะ Apple Watch นี่ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันนะ ไปออกแบบแอปใน Apple Watch นั่นเองนะ แต่ไม่ค่อยมีใครตีตลาดหรอกนะ โอเค ประมาณนี้นะ โอเคมันก็จะเขียนว่า Artboard Size ซึ่งเราไม่ต้องการ Artboard ทำยังไง ไปดูกดโอเคไปก่อน ปุ๊บ มันจะมีอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันจะคุมด้วย Artboard นั่นเอง เราไม่ต้องการ Artboard นะ เราก็สร้างอีก layer หนึ่งมา แล้วเอา layer หนึ่งย้ายออกไปข้างนอกครับ แล้วก็ลบ Artboard ทิ้ง แค่นี้เอง อ่ะ เดี๋ยววนให้ใหม่ เพราะว่าไม่ได้ตัดต่อคลิปนะ ดูใหม่นะครับ Artboard เนี่ยนะ เราก็จะจับ layer layer หนึ่งย้ายไปข้างบนนะ นี่ให้มันขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเดียวอ่ะ เออ นะ แล้ว Artboard เนี้ยกดเลือกที่ Artboard นี้นะ แล้วก็ลบไปเลย แค่นี้ เรียบร้อยนะ เราก็จะได้กระดาษ ไม่ใช่กระดาษเป็นงานเป็นยังไงเขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยพื้นเนี้ยจำไม่ได้แล้วนะ เป็นบริเวณการตกแต่งนะ เป็นบริเวณงานของเราเนี่ย ที่เราจะจับนู่นนี่นั่นใส่เข้าไปเนี่ยนะ เราก็ได้ไซส์จอของ iPhone สิบ มาแล้วนะ เออ นะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย อย่าพูดพร่ำทำเพลงกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเค ไปดูกันนะ เครื่องมือที่เราใช้นะอาจจะมีสี่เครื่องมือหรือมากกว่านี้นะหนึ่งเครื่องมือ move tool ครับ เอาไว้ย้ายนู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นเรื่อง layer เครื่องมือที่สองครับ อันเป็นเครื่องมือยางลบครับ เอาไปลบสิ่งต่างๆนะ อ่า นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ เราอาจจะใช้เป็น Ctrl Z แทนนะ เป็น undo นั่นเองนะ หรือว่า Command Z ใน Mac อันที่สามเป็นเครื่องมือเขียนข้อความเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าไม่มีข้อความก็ไม่รู้เรื่องดิ เออ สุดท้ายครับก็จะเป็นเครื่องมือสร้างรูปร่างอ่าจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมขอบมนสี่เหลี่ยมผมเรียกสี่เหลี่ยมขอบมนนะบางที่ก็เรียกสี่เหลี่ยมขอบตัดอันนี้ผมเรียกสี่เหลี่ยมขอบมนหรือกันวงกลมแล้วก็หกเหลี่ยมอะไรพวกนี้ลายโทนก็จะเป็นรูปไม่รู้เหมือนกันเป็นอย่างเงี้ยนะ โอเคช่างมันเถอะนะไม่ใช่สาระสำคัญเราไปดูกันเลยนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยพูดอีกทำไมวะโอเคไปดูกันเลยนะ โอเคนะฮะหน้าตาของเราก็มาแล้วนะหน้าตาเนี้ยนะ แล้วก็จะทำการใส่เมนูไปก่อนไม่ใช่เมนูหรอกมันคล้ายๆเมนูแต่มันไม่ใช่เมนู นะ <laughs> นะงงไหมก็จะเป็นหัวข้อของแอปนะฮะอ่านะ ปึ๊บแล้วก็ลากไปเลยนะอันนี้ผมจะใช้ องศาประมาณหนึ่งร้อยนะครับก็คือขอบมนหนึ่งร้อย พี เอ็กซ์ นั่นเองนะ โอเคผมใส่ผิดขออภัย โอเคกำหนดธีมก่อนอ่ากำหนดธีมก่อนเราจะไปใส่เป็นธีมอะไรนะ ธีมอะไรดีธีมสีเขียวครับ อ่า แอปเป็นแนวอะไรดีเป็นแอปแนะนำที่ท่องเที่ยวครับง่ายสุดละเออนะง่ายสุดแล้วนะ โอเคอย่างแรกครับเราก็ ปึ๊บนี่มาก่อนนะ ไม่ต้องเกินถ้าเกินแบบเมื่อกี้ไม่ดี ลบออกไม่ได้ลืมไป โอเคโค layer มาอันนี้จะเป็น background แล้วกันอ่ะตั้งชื่อ background เขียนผิดปะวะตุ๊บเรียบร้อยนะเราเอา layer สองเนี่ยเป็นเมนู เมนูเนี่ยผมจะทำเป็นเมนู login ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแล้วที่ผมทำมันก็จะเป็นแบบหัวข้อนะเออนะ หัวข้อ title แล้วก็ กะมุมให้ดีแล้วก็ไอ้นี่ซะ ทำยาวๆหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องการมุมข้างบน เราจะย้ายขึ้นไปข้างบนไม่ให้มันเห็นนะเออ เห็นมันแหว่งงี้ทำไงนะมันจะมีรอยโบนิดนึงนะ แล้วก็ซูมไปเยอะๆเลยครับซูมไปเยอะเลยเห็นไหมเห็นนี่นี่อย่างพิกเซลที่เล็ดลอดออกมาได้ไงนะแล้วก็ ปึ๊บหนึ่งไปหนึ่งพิกเซลนะฮะ โอเคสุดท้ายอันนี้ไม่โอเคอ่ะอันนี้โอเคแล้วนะเก็บงานโอเคเลย หรืออยากให้ขึ้นอยู่นี้มันกินเกินไปก็เลื่อนขึ้นไป ประมาณนี้นะ โอเคนะต่อไปครับเราก็ใช้เจ้าตัว Type Tool เนี่ยนะปรับเป็นสีขาว แล้วก็เขียนว่าหัวข้อแอปเลยชื่อแอปอะไรหรือว่าอะไรก็ได้นะผมเขียนว่า my app ปรับซอสฟอนต์สักหนึ่งร้อยยี่สิบเฮ้ยใหญ่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เดี๋ยว ขออภัยเกิดผิดพลาดโอเค เรียบร้อยแล้วเราย้ายเข้าไปในนี้ครับ อันนี้ต้องแยกเป็นส่วนๆไว้นะเผื่อการงงเวลาในการ develop แอป หรือว่าเขียนแอปเขียนโปรแกรมอย่างเงี้ยนะเราต้องย้ายส่วนเอาไว้นะเออ โอเค แต่ว่าในการทำแบบนี้แอปมันจะใช้ไม่ได้จริงนะถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องโค้ดในการเขียนใช้ โปรแกรมเขียนโค้ดใช้ภาษานู่นสีนี่นะถ้าคุณอ่าไม่ใช่หรอกก็คือถ้าเราออกแบบปุ๊บนะเราสร้างไฟล์เรียบร้อยเอ้ยเราสร้างภาพเรียบร้อยแล้วมันจะไม่สามารถใช้ได้เลยละคุณต้องไป ไปเขียนโค้ดก่อนนะอันนี้แค่การออกแบบเฉยๆไม่สามารถใช้ได้จริงนะครับ โอเค เราได้ My App แล้ว แล้วก็เอ่อไปที่นี่ครับ เราจะสร้างเป็น โปรไฟล์นะ อ่า โลโก้โปรไฟล์ แต่ว่ายังไม่ได้ล็อกอินไง เออ นะ คุณสามารถเอาภาพมาแปะได้เลย แต่ผมขี้เกียจนะ เพื่อให้คลิปกระชับขึ้นปาหกนาทีนั่นแหละนะ โอเค ให้คลิปกระชับขึ้นแบบว่าจะสร้างวงกลมโง่ๆอันนึงแล้วกันนะ อ่า แล้วก็ดูลำดับลำดับ layer ให้ถูกด้วยนะ เออ ประมาณนี้ แล้วย้ายหน่อยก็ได้ นี่เห็นไหม ก็จะโก้ขึ้นนะฮะ โอเค แล้วเราก็ใส่ข้อความไว้ใหญ่ขนาดนี้ไม่เอานะ เราจะเอาแค่ เจ็ดสิบสอง พอนะ คุณมันจะบอกว่าคุณยังไม่ได้ล็อกอิน ไม่ได้เข้าสู่ระบบอะไรนะ อืม please log in อะไรประมาณนั้นได้ อ่ะ ผมขอ welcome ก่อน ขอ welcome ก่อน welcome ผู้ชมเนี่ย welcome อ่ะ เขียนผิดอีกแล้ว welcome ใส่นี้ด้วยนะ ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ อืม โอเค ประมาณนี้นะ เราได้แล้วนะ เห็นไหม เราดีไซน์แค่นี้มันก็โอเคแล้วนะฮะ ใครชอบดีไซน์แบบใหม่ๆ ยุคใหม่ก็โอเคนะ สวยดีสำหรับผมนะ ต่อไปครับ เราจะทำเป็นบาร์ด้านล่างมั้งครับ อ่ะท่านผู้ชมเคย อ่า คงเคยใช้ Facebook Twitter อะไรพวกนี้นะ มันก็จะมีแอปที่มันเป็นบาร์ด้านล่าง เมนูให้เลือกเนี่ยนะ เราก็จะทำเป็นแบบนั้นครับ ผมแนะนำให้มันสีแบบยังไงอะ โทนสีอ่อนกว่านิดนึงนะ ถ้าสีซ้ำกับข้างบนมันจะมาดูไม่สวย แล้วก็ mark เลย เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วก็ใส่ภาพเข้าไปครับ อ่า ภาพที่เป็นโลโก้ แล้วก็ไปออกแบบแยกก็ได้ สร้างใหม่ก็ไปออกแบบแยกก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อให้คลิปกระชับขึ้นนะครับ ปาแปดแปดนาทีแล้วนะ เราก็จะใส่วงกลมเข้าไปนะ ที่มันเป็นไอคอนโง่ๆธรรมดาเลยนะ สมมติไอวงกลมเนี่ยมันเป็นไอคอนที่มันเป็นรูปภาพแล้วกันนะ อ่า เพื่อให้คลิปกระชับขึ้น ปึ๊บ นะ แล้วเราก็เอาภาพมาแปะสัก แล้วแต่เลย แล้วแต่ที่ประสงค์ แล้วแต่ความประสงค์ของท่านผู้ชมเลยว่าจะเอากี่เมนูนะ อ่า ใหญ่เท่าไหน ขนาดเท่าไหน ไม่ต้องตามตามผมก็ได้นะ เริ่มค้างแล้วเครื่องนะ เครื่องเรื่องเดี้ยงแล้ว โอเค ขนาดกะพยายามกะให้เป๊ะครับ เวลาทำจริงมันก็จะไม่เบี้ยวนะ โอเค สักห้าเมนูด้วยกัน สวย มั้ง เมนูก็จะดูใหญ่ๆหน่อย อ่ะ อันนี้ขอบมันจะไม่เข้ากันนะ เออ ปรับให้มันโอเคหน่อยด้วยกัน โอเค ประมาณนี้ สมมติ โอเค สมมติเรียบร้อยนะ ใส่ อ่า คำไปก็ได้ อย่างเช่น home อย่างเช่น navigate อะไรพวกเนี้ยนะ โอเค จากนั้นเราได้เมนู เราได้ navbar แล้ว มันจะดูน่าเกลียดหน่อย อ่ะ ปรับขนาดหน่อยแล้วกัน ผมไม่ค่อยชอบอะไรใหญ่ๆดำๆนะ กดโอเคไป โอเค ที่เหลือลบครับ เอ้ย ใจเย็นดิ นะ ที่เหลือลบออกไป เอาใหม่ โอ้โห โอเคครับ วี วี อ่า ใส่ไปครับ ก็ได้หลายเมนูเลยเห็นไหม มันก็จะดูโก้ขึ้นนะ เวลาแบบใส่อย่างเงี้ยนะ ใส่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวถ้าใส่ไม่เรียบร้อยก็จะดูสเปะสปะ ไม่เข้าที่เข้าทาง ปรับระยะห่างระหว่างการ distance เนี่ยให้มันโอเคด้วยนะ ถ้าปรับเบี้ยวอันไหน ไอ้นั่นสั้นไอ้นั่นยาวมันก็จะดูแปลกๆนิดนึง ได้ปะวะ ช่างมัน สมมุติโอเคแล้วแล้วกันจบนะ เราไม่ต้องไปหมกมุ่นกับเมนูบ้างปาไปสิบนาทีแล้วพี่น้อง อ่า แล้วได้อันนี้แล้วนะ เมนูเรียบร้อย แล้วก็ได้นี่แล้ว อ่ะ ลืมไปนะ ตรงเมนูด้านบนเนี่ย เมนู title เนี่ย ที่มันเป็นหัวข้อแอปเนี่ย ให้ท่านผู้ชมใช้ move tool นะ กดไปที่สีเขียวครับ ซี เอส หก ทำไม่ได้ ซี เอส หก ต้องไล่หาเองนะ มันจะไม่เก็บให้ อ่ะ ตรงเมนู title ที่ผมตั้งชื่อไว้ตอนแรกๆเนี่ย ให้ท่านผู้ชมกดที่ layer layer style แล้วก็ไปที่ drop shadow เพราะผมจะใส่เงา แล้วก็ตั้งค่าเงาให้ดูโก้ขึ้นครับ ตั้งค่าเงาแบบนี้โอเคแล้วนะ คือความโปร่งใส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ distance ความห่าง ห้า พอ R speed อ่านี่ความเข้ม สี่ แล้วก็ขนาด เจ็ดสิบหก พอนะ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็สร้างเป็น background ครับ อ่ะ ไม่ใช่สร้าง อ่า กดไปที่ background ใช้เครื่องมือกระป๋องสีครับ ปกติมันจะไม่มีนะ ไปกดที่ edit toolbar แล้วก็ไปที่ extra tool แล้วก็ไปที่ paint tool bucket tool เนี่ย ลากเข้ามาใน toolbar แล้วกด done แล้วก็ เอ่อ มันก็จะโผล่โผล่มานะครับ อ่า แล้วก็เลือกเป็นสีขาวซะ เพราะ อ่า สีขาวมันก็ดำนะ ใครทำเป็น dark mode ก็ดำไป ใครทำเป็น light mode ก็จะสีขาว เพราะสีอื่นมันจะดูแปลกๆนะ ใครทำเป็นธีมสีแดงธีมสีแดงแล้วก็เป็น background สีแดง ไม่มีใครใช้เขาใครเขาใช้แอปคุณหรอก เพราะว่าแอปคุณมันฉูดฉาดเกินไป เอาประมาณนี้แหละ โอเคแล้วนะ โอ้โห เมนูสุดยอดมาก โอเค ต่อจากนี้เราก็จะทำเป็นเนื้อหา ไม่ใช่เนื้อหา เป็น อ่ะ พูดเนื้อหาก็ได้นะ เป็น body ภายในแอปนะ อ่า นะ เราจะทำเป็นการ์ดนะ การ์ดข้อความนะ แนะนำให้ใช้สีที่ต่างจาก background เพราะว่ามันจะดูแปลกๆนิดนึงนะ อ่าสำหรับผมมาแปลกๆนะ ถ้าคุณไม่ได้ใส่เงาอะไรพวกนี้มันจะดูแปลกๆเลย อ่ะ ประมาณนี้เลยนะ อืม แล้วก็ copy ออกมา Ctrl V ปึ๊บ อ่า แล้วก็จะทำไปแบบเลื่อนได้อะไรพวกนี้นะฮะ อ่า มันเลื่อนได้เห็นไหม สังเกตไหมว่ามันจะเลื่อนไปทางขวาได้เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะดูโก้ขึ้นนะ อ่ะ มีจุดไปด้วยก็ได้ มันก็จะโอเคหน่อย โอเค แล้วก็ตั้งเป็นหัวข้อครับ ผมจะทำเป็นแอปแนวท่องเที่ยวบอกไปแล้วนะ เอา เจ็ดสิบสอง ไม่เอามันเล็กไปนะ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เอาดีกว่า เป็นร้อยหนึ่งอ่ะ หัวข้อแอป เป็นหัวข้อนะ แอปท่องเที่ยว แนะนำการท่องเที่ยวอย่างเช่น Bangkok แดงเกิน โอเค ประมาณนี้ สวยเรียบร้อยนะฮะ อ่ะ แล้วทำการ์ดนี้เป็น Bangkok อ่า จัดกรุ๊ปหน่อยก็ได้นะ เออ จัดกรุ๊ปกับการ์ดนี้หน่อยนะ ให้เราเลือกการ์ดครับ เพื่อการความสับสนไง แล้วก็ Bangkok ย้ายมาตรงนี้ครับ ให้มันอยู่ อ่า แล้วเรากด Control ค้างไว้ หรือ Command ค้างไว้ใน Mac นะ เรากดเลือก Bangkok กับไอ้ กรอบนี้นะ ให้กดด้วยนะ ตั้งชื่อไว้ด้วยเพื่อกันความงงนะ ตั้งชื่อว่า Bangkok Card อ่า ถ้าไม่ชัวร์ก็ลองปิดเปิดตาดู อ่า ถ้ามันไอที่เราต้องการเนี่ยมันหายไปก็แสดงว่าถูกต้อง แล้วกด Control หรือ Command ใน Mac อ่า แล้วค้างไว้ แล้วก็กด Bangkok คลิกขวา กดไปที่ Group from Layer แล้วก็ Group หนึ่งก็จะเป็น Bangkok Card นะ Bangkok Card ปึ๊บเรียบร้อยนะ เราก็จะได้ Bangkok Card แล้วนะ มันจะหายไปทางการ์ดเลย โอเค เหตุผลที่ไม่ให้รวม อ่า layer นะครับ เพราะว่าภายหลังอาจจะคุณอาจจะแก้ไขอะไรพวกนี้มันจะแก้ไขไม่ได้นะ เออ นะ เวลาแบบปิดเครื่องแล้วมาเปิดใหม่แล้วมาทำโปรเจกต์นี้ใหม่เนี่ย ถ้าคุณรวมไปเลยอ่ะว่าเป็น layer เดียวกันเลยอ่ะ ไม่ใช่กรุ๊ปแบบนี้นะ คุณก็จะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้วนะ อ่า โอเค เราได้การ์ดมาแล้วนะ ภายใน เอ้ยไม่ใช่ เราได้ถูกละ เราได้การ์ดมาแล้ว แล้วก็ใส่รูปภาพไปครับ รูปภาพแนะนำการท่องเที่ยว แต่ว่าขี้เกียจเหมือนกันครับ สไตล์ Airwavy นะ เราก็จะใส่เป็นไอ้นี่แทนนะ สมมติไอ้นี่เป็นรูปภาพแล้วกัน อ่ะ ตั้งชื่อดีกว่า เผื่อการงง คำว่ารูปภาพอ่ะ เออ แล้วปรับเป็นสีขาว เพราะว่าข้างในเป็นสีดำนะ ให้ปรับเป็น invite กัน มันจะได้ไม่งง รูปภาพหนึ่ง โอเค รูปภาพหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าสมมุติคุณทำแบบนี้นะ แล้วคุณไม่ได้แก้ไขอะไรในนี้อีกแล้วนะ คุณก็สามารถรวมร่าง layer กันได้ อ่ะ ผมสอนเลยดีกว่านะ ผมสอนรวมร่าง layer เลยดีกว่า ให้ท่านผู้ชมนะ เลือกเหมือนเดิมนะ กด Ctrl ค้างไว้ กด Command ค้างไว้ใน Mac กดค้างไว้ แล้วก็เลือก ปุ๊บ สองอันเนี้ยนะ ที่มันเป็นข้อความกับ เอ่อ เป็นกรอบอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องทำตามผม ถ้าคุณออกแบบจริงๆ คุณใส่ภาพไปได้เลย แต่ว่าผมสอนรวม layer เฉยๆนะ ในคลิปเดียวไปเลย คลิกขวาครับ กดไปที่ Merge Layer ปุ๊บ มันก็จะรวมกันหมดเลย ลองปิดตาครับ อันนี้ไม่ได้กรุ๊ปด้วยนะ ถ้ากรุ๊ปมันก็จะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ รูปโฟลเดอร์นะ เห็นไหม เราก็กดออกแบบนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นรูปโฟลเดอร์แบบนี้ นะ ใช่ไหม โอเค แล้วก็จะมี อันเดียวที่กดแล้ว ก็จะหายไป นะ อ่า กดแล้วก็จะหายไป ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เราได้มาแล้วนะ เราก็ทำปุ่มข้างล่างก็ได้นะ ปุ่มข้างล่างแนะนำให้เป็นสีเขียวนะ เพราะมันเป็นธีมนะ เป็นธีมสีเขียวในการออกแบบแอปนั่นเอง ทำเป็นปุ่มแบบนี้เลยนะ หรือทำเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมก็ได้ แล้วแต่คนชอบทนถนัดดีไซน์นะ อ่า อันนี้เป็นดีไซน์สไตล์ Airwavy นะ โอเค แล้วเราก็ตั้ง ไม่ใช่ตั้งชื่อเป็น เอ่อ ไงอะ เขียนชื่อข้างใน เออ นะ เขียนชื่อข้างใน เอาประมาณหนึ่งร้อยก็พอละ นะ เรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าดูเพิ่มเติมอะไรพวกเนี้ย ดูเพิ่มเติมแล้วกัน ดูเพิ่มเติม เอา เอา เอาไปกดอะไรเนี่ย <laughs> นะ กดอะไรก็ไม่รู้ เอาอีหยังวันนี้ โอเค ขออภัยสำหรับความไม่สะดวก อืม เอาใหม่ครับ เครื่องมันค้างไง มันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอเค กดท้ายนะ ดูเพิ่มเติม คลิปนี้ไม่ได้ตัดเลย skip ไปก็ได้นะ เผื่อช่วงไหนติดติดขัดขัดเนี่ย skip ไปก็ได้ ผมก็ไม่ได้คูดคล่องตลอดไปหรอกนะ โอเค แล้วก็ครอบคลุมนะฮะ คลุมดำไว้ละนะ ก็คือกด Command A ครับ มันจะคลุมข้อความนี้เลย อ่า แล้วก็เปลี่ยนข้างบนไป เก้าสิบ เครื่องค้างครับพี่น้อง รอหน่อย อืม โอเค มันจะดูโก้ขึ้นนะฮะ อ่ะ มันใหญ่ไปนะ ในความรู้สึกผม ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไป ปรับอีกครับ ไม่พอใจ กดก็ไปรูปตัวทีด้วยนะ มันจะไม่มีให้ปรับ ถ้าไม่กดรูปเป็นตัวทีเนี่ย แล้วก็ปรับเป็น แปดสิบ เลย อ่ะ มันก็จะโอเคขึ้นแล้วนะ เออ นะ เออ ใครจะใส่เป็นไอคอนข้างหน้าก็ได้นะ แต่ผมจะไม่ใส่เพื่อเพื่อความกระชับของคลิป กระชับแบบว่า สิบหก นาทีแล้วนะ โอเคนะ ผมแนะนำให้ใส่ไอการ์ดเนี่ยนะ ผมแนะนำให้มันเป็นแบบ shadow นิดนึง มีเงานิดนึงนะ เพื่อความสลดสวยงามนะฮะ อ่า double click ไป หรือว่ากด layer layer style แล้วก็ไปที่ drop shadow นะ ติ๊กถูก drop shadow นี่เห็นไหม layer ก็จะมีความโก้มากขึ้นนะฮะ อ่า ส่วนอีปุ่มดูเพิ่มเติมก็ปรับด้วยก็ได้นะ ปรับด้วยก็ได้ อ่ะ รวมร่าง layer ก่อนดีกว่า ดูเพิ่มเติมกับไอ้ปุ่มเขียวๆเนี่ย ผมจะรวมร่างกัน ลองปิดตาดู อันนี้คือปุ่มใช่ไหม อันนี้คือ text หรือว่าข้อความที่พี่เขียนว่าดูเพิ่มเติมคลิกขวาครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ merge layer จึ๊บ แล้วก็ layer layer style ใส่เป็น drop shadow ประมาณนี้นะ มันก็จะช้านิดนึงเครื่องไม่ได้ดีเด่นอะไรมาก ประมาณนี้เลยนะ จะดูโก้ขึ้นนะฮะท่านผู้ชม โอเค นะ เราได้อันแรกแล้วนะ ขี้เกียจสร้างก๊อปมาเลยนะ เพื่อความกระชับของคลิป อืม นะ อันนี้มันทั้ง อ่ะ ไม่ใช่ครับ เราก็จะย้ายทั้งไอ้นี่เลย ทั้งการ์ดเลย ปึ๊บ Ctrl T ย้ายครับ ใช้ move to อย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ต้องไอ้นี่อย่างอื่นด้วยนะ แล้วก็จะเปลี่ยนข้อความใน Bangkok ดีกว่า เป็นโตเกียว โตเกียว เรียบร้อยนะ แค่นี้ประมาณนี้เลยนะ หรือว่าใครจะออกแบบเพิ่มเติมก็ได้ มันก็โอเคแล้วนะรอบเนี้ย แล้วก็ใส่แท็บ search เข้าไป แท็บ search ผมจะใช้เป็นนี่แล้วกัน นี่ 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 นะฮะ แท็บ search ประมาณนี้เลย โอเค นะ โอเค ประมาณนี้ เสร็จละนะ มันจะดูเดียนอ่า simple เกินไป แล้วก็ใส่ข้อความว่า search ก็ได้ ใส่ไอคอนก็ได้ search อย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า สวยกว่า <laughs> ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เราก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว เราก็เซฟงานครับ อ่า เป็นการดีไซน์งานแล้วพวกนี้ กดไฟล์ ไปที่ export export เจ พี จี ครับ เพราะว่าไม่ได้ transparent อะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ export งานเลยนะ มันจะได้เป็น เจ พี จี แล้วคุณก็สามารถดูงานได้เลยนะ โอเค เราก็จบกันแค่นี้นะครับสำหรับงานดีไซน์ของผมนะ โอเค เป็นไงบ้างครับ สวยไหม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดทุกอย่างบนหน้าจอยกเว้นดีไลค์ให้คลิปนี้ด้วยครับ คลิปนี้ประโยชน์ไหม คอมเมนต์ด้วยนะครับ สนับสนุนได้ได้ผมผมติชมอะไรก็ขอบคุณกันมากนะ ก็ติชมก็ได้นะ หรือว่าสนับสนุนผมชมผมอะไรก็ได้นะ ในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ หรือสอบถามปัญหาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับทุกทุกอย่างเลยนะเกี่ยวที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะ รับสอบถามหมดนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอตัวลาก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ